ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ โอ้โห Battle Cat Thailand นะครับ เสียงดังมากเลย ก็ต้องดูเวลาแล้วนะ เดี๋ยวไม่งั้นผมไม่ตามเวลาที่ผมต้องเล่นนะ ไม่ได้รับ ไม่ได้นี่ละ วิดีโอ Battle Cat ไม่ได้อัปโหลดมานานแล้ว ก็เลยมาลงคลิปนี้บ้างอ่ะ ตัววัว เอา cat โอเค ผมหาแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวขออันนี้ก่อน เล่นอะไรดีอะ โอ้ เล่นในนี่ เล่นในด่านนี้แบบไม่ใช้ Uber ดีกว่า <laughs> มันจะดีไหมอะ มา เล่นกัน แล้วก็แบบไม่ใช้ rare ด้วย วัว rare เอาออกไปให้หมด ชิวๆ ใช้แต่ special ถ้าใช้แต่ special มาดูความจะทำ challenge นี้ได้ไหม challenge นะ เดี๋ยวเอา normal นะ challenge นี่ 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 ตัวที่ผมมีก็มีเยอะอยู่นะ นี่ มา กระรอก กระรอกน้อย นี่คือคลิปแรกของช่องอะไรกันไทยแลนด์ มันจะเขาคลิปแรกแล้วก็มาเล่นในด่านนี้แหละทุกคน ถ้าทุกคนไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะ มันคือคลิปแรกของช่องนี้ ที่เล่นในด่านเนี่ย คลิปแรกของช่อง นี่คือการเล่นในด่านนี้ นี่ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ทุกคน แมวน้อย แมวน้อยอยากกระทืบจิงโจ้ กระทืบใช่ไหม ไอตัวนี้ ตัว skeleton cat นี่ เอ๊ะ skele cat หรือเปล่า เออ ไม่ใช่ skeleton cat นี่ กระทืบ Assassin Bear ได้แน่นอน เพราะว่าผมมีเลเซอร์ไงล่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก มีเลเซอร์ ใครมีเลเซอร์มันก็ใหญ่หมดเลย อือหือ ตื้อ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 โอ้โห อ้าว ตายแล้วเลเซอร์ slow โอเค ขอเปลี่ยนเลเซอร์ทุกคน เอาเลเซอร์ slow มา slow beam โอ้ตายตาย ผมนี่ โอเคเปลี่ยนเลเซอร์สิ ตกใจหมดเลย ลืมเปลี่ยนเลเซอร์ มาเอาใหม่ ไป โอ้ ว้าว อื้อหือ อื้อหือ สู้ได้ด้วยอ้าวตายละ ส่งตัว โอ้ย ตาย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 แล้วเลเซอร์ยังไม่ ทำอะไรกัน เบาๆลงหน่อยมันจะได้ ดูในคลิปเก่านี่พอพูดนี่เปิดเสียงเกมดังแน่แทบไม่ได้ยินเสียงพูดเลย ทุกคน โอเคมาเยอะมากเลย ทั้งกอง รีบๆแล้วทุกคนเดี๋ยวใกล้หมดเวลาเล่นละ โอ้ตายละตายละรีบรีบอ้าวตายแล้ว เดี๋ยวหัวดันให้ก่อนดันให้ก่อนหัว ตายละตาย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 จริงละตายจริงละไม่ทันละคนไม่น่ารอด หาอะไรจะจบไหม มาส่งตัวไม่ชิวเว้ย โอ้ยตายหามันแข็งแกร่งเกินไป นี่แน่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 นี่นี่นี่แน่นี่แน่โอ้ย โอ้ยหัวร้อน หัวเริ่มแดงแล้วทุกคนแดงแดงแล้ว ไปอัพพวกแมวดีกว่า มีอะไรตัวไหนให้อัพเลยยังไม่อัพไหม อ่ะตัวรันมาลืมให้ดูเลยทุกคน อัพให้แล้วกัน นี่ทุกคนการุเลเวลผม38มันแบบโอ้โห ผมขอใช้การุเล่นด่านนี้หน่อย เล่นด่านที่หนึ่ง มันจะเป็นไงวะ มันน่าจะง่ายมากเลยด่านหนึ่งได้ใช้การุล่างหนึ่ง ไม่เอาดีกว่าทุกคนเล่นด่านนั่นดีกว่ามันจำชื่อด่านไม่ได้ Japan Japan น้อง ไม่เอา Japan เอาด่านนี้นี่แหละ เอาด่านไหนนะ ด่านที่ยาก ยากตอนในสมัย ที่ยังไม่เป็น Battle Cat Thailand ที่ยังแบบถึงด่านอยู่ด่านเนี้ย ก็ด่านยากนะ น้องน้องกาลูตลา ตลา